Gugus Nagosi biasa nih kak. Papa, kau mau ikannya? Kakak yang fokus gugus Nagus ini ya kak. Win, Win. Teluk jeng ส음ัสดีครั <shrie> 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 พ่อพ่อไม่กาก้าวก้าต้องฝึกุกูนะกูนะคะใครเป็นอะไรอ่ะไมู่้เหมือนกันอ่ะไปดูกับข้ากันดีกว่าไปไปรองเท้าก่อนไปรองเท้าก่อนนะฮะนองคนดก่าน้องนกว่ามุ่งข้มุ่ ดูไปดูดูปดูว่าคะาลูกหรือว่าหรือว่าห่าาดูปกนาเยอะเกินไปลูกเลยเอาไปเลยปกนาเข้าสิงหรือว่าเป็นแบบนี้ไปดูกันดีกว่าเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้เดี๋ยวป๊าว่าเราต้องไปช่วยคุณตาดีกว่านึก ฟิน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 ลูกนาักุกดี่พียาสินมีตะฟินฟินลูกตื่นตื่นลูกตื่นตื่นลูกไข่มาปลุกเนี่ยบาบามาปลุกทำไมกันน้ำฝนดีย่เลย ก็แันว่าก็ไปเป็นตัวนน้ำในที่พ่อพูดไม่ได้คำอย่างเดียวพี่ชิคกี้คือบีลโมด้วยคี่บีลโม่เป็นตัวตนนานี่เหรอพ่อตากับน้องปอเดียนี่ตกใจหมดเลยน้องปอเดียนะน้องปอเดียตกใจไหมน้องตกใจไหมน้องปอเดียตกใจไหมพี่กใจยตกใจทำยไกตอโกนากูซิปิอัสกตาเหมือนกันเหรอ ทำตาแบบนี้ใช่หมใช่นน่ีใช่สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e ให้กับช่องวินกับ f ฟมลี่ด้วยนะคะก็หน่าก็ชีพี่อาแสนิตาเดก็น่าก็ชีพี่อาแสนิตา